สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดิวอริสราแชร์โพสต์ตุ๊กกี้ฝากถึงพวกพูดถึงอดีตคนอื่นต้องบอกว่ากลายเป็นคุณแม่ป้ายแดงสุดแซ่บไปซะแล้วครับสำหรับนักแสดงสาวดิวอริสราที่เรียกได้ว่านาทีนี้แฮปปี้แบบสุดๆหลังควงคู่แฟนหนุ่มเซบาสเตียนลีออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกท่ามกลางเหล่าเพื่อนๆคนบันเทิงคนสนิทที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่นล่าสุดเมื่อวานนี้ 8 เมษายน 65 ว่าที่คุณแม่สุดแซ่บก็มีเรื่องที่ต้องของขึ้นหรือไม่เมื่อสาวดิวได้ทำการแชร์โพสต์ของนักแสดงสาวสายฮาตุ๊กกี้สุดารัตน์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวดิวอริสราซึ่งเป็นข้อความระบุว่าเมื่อเห็นชีวิตใครเขาดีขึ้นอย่าไปพูดถึงอดีตของเขาว่าเขาเคยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่เขาดีขึ้นเพราะคิดดีทำดีปรับปรุงตัวย้อนดูตัวเองก่อนว่าทำไมชีวิตตัวเองถึงอยู่ที่เดิมก็เพราะแบบนี้ชีวิตถึงไม่พัฒนาหลังจากที่สาวดิวได้โพสต์ออกไปแล้วก็ได้มีเหล่าแฟนคลับเข้ามากดไลค์รวมถึงคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากอาทิจริงค่ะแม่อีกท่านบอกว่าปรบมือ100 รอบอีกท่านบอกว่าสุดค่ะแม่อีกท่านบอกว่าชอบประโยคสุดท้ายอีกท่านบอกว่าจริงๆค่ะแต่ยังไงก็ชื่นชอบคุณดิวมากๆอยู่ดีอีกท่านบอกว่าไม่อยู่กับอดีตค่ะถ้าคนที่เรารักเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ